ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมชุดไก่ หนุ่มน้อยนะครับวัยประมาณ 4-5 เดือนนะครับนี่ฮะ ก็พามาชมนะครับ ก็ จะมีเหลือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะนี่ฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ตัวจริงสวยนะครับ เป็น แข้งดำนะครับ เป็นไก่แข้งดำนะครับ หางกระดกอกตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นเยียนะครับ ดูขนหลังแล้วนะครับ ไม่ยาวมากนะครับ แข้งดำปากดำตาดำนะครับ ดำหมดเลย นะครับเนี่ยฮะก็จะออกสีแบบนี้นะครับ ก็ยังเหลืออยู่เป็นตัวผู้นะครับ ถ้าอยากได้ผู้คู่เมียก็นำเสนอนะครับ ก็ชุดนี้ได้นะครับ เป็น หลานทองเอกนะครับ ก็ยังพอมีนะครับ ผสมกันได้นะครับ ใครที่ กำลังพัฒนาไก่นะครับ แล้วก็มีที่ทางนะครับ ปล่อย ให้มันผสมกันนะครับ พัฒนาเพาะพันธุ์ออกมานะครับ ชุดนี้เนี่ยฮะ ได้เลยนะครับเนี่ยฮะก็ ผสมกันได้นะครับ เอาไปก็ เลี้ยงอีกสัก 3 เดือนนะครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วครับ เพราะว่าเห็นมันเริ่มที่จะขันแล้วนะครับ นี่ฮะก็ ท่านใดที่มีที่มีทางนะครับ อยากพัฒนาไก่เพาะพันธุ์ไก่นะครับ ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็นี่ฮะ นะครับ ก็เริ่มต้น เบาๆก่อนนะครับ แต่ว่าสายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ที่ระดับ เขาเรียกอะไรนะ เป็นที่นิยมอยู่นะครับ ก็คือเป็นหลานแสนกลนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะตัวเหลือตัวนี้นะฮะเหลือตัวไอเนี้ยนะฮะส่วนตัวนี้รอเขา พร้อมรับตัวนะครับ เพราะว่า ติดน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ พามาชมเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ว่าจะมีสายพันธุ์ ดีๆ เอามาให้ชมนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ